กราบสวัสดีครับ ผมตุ้มบ้านพระเครื่อง พระเครื่องเก่าเก็บพระเครื่องสะสมนำมาให้ท่านได้เลือกเช่าหาบูชา ท่านใดชื่นชอบทักทายกันไปได้ที่บ้านพระเครื่อง ไอ ดี ไลน์ เอ ดี ยู แอล แปดเก้าแปดเก้า เบอร์โทรตรง ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม หรือสแกนที่ ไอ ดี ไลน์ ที่หน้าจอมาได้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ <coughs> เป็น อี พี ที่ สิบสอง แล้วครับ วันนี้กลับเข้ามาในห้องออกไปข้างนอกไม่ได้ วันนี้พิษณุโลกฝนตกหนักเลยนะครับ ยังไม่หยุดเลยครับ เลยต้องกลับเข้ามาอยู่ข้างในครับ ครับ ท่านใดสนอกสนใจทักทายมาได้นะครับ สนใจองค์ไหนหรือว่าอยากให้ผมหาพระอะไรให้เชิญได้เลยครับ ครับ อี พี ที่สิบสองมีสามสิบหกองค์ครับ องค์ละสองร้อยบาทเหมือนเดิมครับ ไปองค์แรกกันเลยครับ มาที่สมเด็จไม่ได้ ไม่ได้ออกจากกรอบสเตนเลสเลยครับ ชุดนี้เพิ่งได้มาจากที่สอง อี พี ที่ผ่านมานะครับ อี พี หรือสอง อี พี นี่แหละครับ นี่ครับ อยู่ในกรอบสเตนเลสเลยครับ สมเด็จเนื้อหามวลสารเก่าๆครับ พี่ๆท่านใดสนใจทักทายมาได้เลยนะครับ ครับ สมเด็จไม่ได้ออกจากกรอบเลยนะครับ นี่ครับ อีกองค์ก็เป็นสมเด็จครับ ครับ สมเด็จครับ มาในกรอบสเตนเลสก็ให้ท่านชมในกรอบสเตนเลสเลยครับ ครับ องค์ต่อไปก็เป็นสมเด็จครับ ครับ อันนี้มีเส้นแซม น่าจะเป็นฐานแซมนะครับ องค์นี้ครับ ขยายให้ท่านดู สวยๆเลยครับ เก่าๆเนื้อครับ องค์ต่อไป สมเด็จเหมือนกันครับ อันนี้ไม่ทราบสมเด็จที่ไหนมีเส้นแซมใต้ฐาน ไม่ทราบว่า อ๋อมียันครับ มียันแต่ผมอ่านยันไม่เป็นครับ ท่านใดเป็นรู้จักมีพระพุทธรูปแล้วก็มีน่าจะเป็นเสือนะครับอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆครับ สนใจทักทายมาได้ครับ สองร้อยบาททุกองค์ครับ ท่านใดชื่นชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ขอบพระคุณครับ องค์ต่อไปเป็นสมเด็จ เก้าชั้นไม่ทราบที่ไหนอ๋อด้านหลังมีวป ไม่รู้ว่าย่อมาจากอะไรนะครับ ครับ แต่เนื้อหามวลสารก็ เก่า พอสมควรเลยครับ ครับขยายท่านดู องค์ต่อไป เป็นหลวงพ่อปานครับ หลวงพ่อปาน ขี่นกครับหลวงพ่อปานส่งนกครับ ครับ อีพีนี้มีหลวงพ่อปานครับมีหลวงพ่อ ถุงนี้มีหลวงพ่อปานติดมาองค์ครับ ผมขยายหน่อยหลวงพ่อปานนะครับ นี่ครับ ให้ท่านได้ชม ถ้าหากภาพไม่ชัดหรือว่า แสงไม่พอยังไงผมก็กราบขออภัยด้วยนะครับผมก็มือใหม่เพิ่ง หัดทำครับอยากทำครับ นี่ครับโอ้โหนี่ชัดเลยครับ พ่อปานอยู่ในกรอบมาอย่างนี้เลยนะครับ กรอบเก่ากรอบเดิมนะครับ องค์ต่อไปเป็นหลวงพ่อปานอันนี้อยู่ในเลี่ยมพลาสติกครับ ขี่ไก่ครับทรงไก่ ครับโอ้ เฉพาะค่าเลี่ยมนี่ก็คุ้มแล้วครับ เลี่ยมสวยเลยครับ หลวงพ่อปานครับ องค์ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดครับ หลวงปู่ทวดนะครับ มาในกรอบอย่างนี้เลยครับ ด้านหลังครับ ด้านหลัง นะครับเป็นตัวหนังสือหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ครับ ครับ ให้ท่านดูหน้าหน้าชัดๆสักหน่อย ป๊าบครับพี่ๆท่านใด สนใจในหลวงปู่ทวด สองร้อยบาททุกองค์เหมือนเดิมครับผม องค์ต่อไปก็เป็นปู่ทวดครับ อันนี้เป็นเนื้อว่านผมก็ไม่ทราบปีนะครับองค์นี้ ครับ กล้องช่วย ปึ๊บเดี๋ยวนะครับผมต้องหามุมซูมเรา ไม่ค่อยสันทัดเรื่องนี้ครับขอขออภัยท่านด้วย ครับปู่ทวดครับ นี่น่าจะชัดกว่านะครับ ครับปู่ทวดครับอ่าอันนี้ชัดแล้วครับ ครับ ตรงนี้สวยเลยครับ แต่ไม่ทราบปีครับ เพราะโดยส่วนตัวผมก็ ชื่นชอบในหลวงปู่ทวดอยู่แล้วครับ องค์ต่อไปขุนแผนเคลือบครับ ขุนแผนเคลือบสีแดงๆครับนะครับใน ตลับสแตนเลสเลยครับ ครับขุนแผนครับ แผนเคลือบครับ องค์ต่อไปก็เป็นขุนแผนครับ ครับ นี่ครับ ชัดๆเลยครับให้ท่านดู ชัดๆเลยครับ ครับ หน้าครับ ด้านหลังครับ อ่าลองขยายให้ท่านดู ครับ องค์ต่อไปเป็นพระปิดตาครับผม พระปิดตาครับ นะครับ โอ้เนื้อมันเลยครับมีคราบ นะครับ ปิดตาผมไม่ทราบที่นะครับพระปิดตาครับ มาในตลับสแตนเลส เดิมๆเลยครับ องค์ต่อไปเป็นพระปิดตาเหมือนกันครับ ด้านหน้าครับในตลับสแตนเลสเหมือนกันครับ ด้านหลังครับโอ้อันนี้น่าจะเป็น หลวงปู่โต๊ะครับอันนี้หลวงปู่โต๊ะโอ้โหมีหลวงปู่โต๊ะด้วยครับ อ่าผมก็ไม่ได้ดูเลยนะครับนี่มีหลวงปู่โต๊ะด้วยอ้าวไม่เป็นไรครับสองร้อยบาททุกองค์เหมือนเดิมครับ องค์ต่อไปครับ หลวงปู่โต๊ะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะเอาไม่มีหลวง มีหลวงปู่โต๊ะ สององค์เลยครับ หลวงปู่โต๊ะครับ สวยๆเลยครับเหรียญนี้โอ้หลวงปู่โต๊ะครับ อ่ามีหลวงปู่โต๊ะติดมาด้วยองค์ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้วครับ หลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้วครับ ครับ เดิมๆเลยครับลมดำยัง องค์ต่อไปนี่ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะครับ เนี่ยเป็นพระทรงสามเหลี่ยมเนื้อโลหะ ครับแล้วก็มีพระสามด้านครับผมไม่รู้จักครับอันนี้ติดมา จากในถุงที่ได้จากคุณลุงข้างบ้านมาครับ ครับท่านใดรู้จัก เชิญเลยครับ องค์ต่อไป เป็น หลวงพ่อวัดปากน้ำครับพระผงของขวัญวัดปากน้ำ ครับ ครับ ไม่รู้ว่ารุ่นสี่หรือเปล่านะครับนี่ครับ สวยเลยครับ ไม่มีชำรุดเลยครับ ค่อนข้างครับ ครับ สวยเลยครับ องค์ต่อไปเป็นเหรียญปู่ทวดครับ เหรียญหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทิมครับ เขาเรียกเหรียญอะไรผมจำไม่ได้เลยครับ ที่มีหลวงพ่อสององค์นี้ นี่ครับ ครับ ปีสองห้าศูนย์เก้าครับ โอ้ ชุดนี้ได้ถุงนี้ได้หลวงปู่ทวดมาหลายองค์อยู่นะ องค์ต่อไปเป็นชินราชใบเสมาเนื้อดินครับ นี่ครับ ครับเนื้อดิน นี่ครับ ให้ท่านชมเนื้อหามวลสารชัดๆเลยครับ เลี่ยมพลาสติก ครับ เพราะเฉพาะค่าเลี่ยมก็คุ้มแล้วครับ ได้ไปห้อยคอได้เลยครับ นี่ครับ องค์ต่อไป หลวงพ่อพวงวัดลาดยาวนครสวรรค์ครับ หลวงพ่อพวงก็เป็นเกจิดังของนครสวรรค์อีก ท่านหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งรูปครับ ปีสองห้าสองแปดครับ ครับ องค์ต่อไปอันนี้น่าจะ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ เหรียญหันข้าง ครับ หลวงพ่อแพรครับ ปีหนึ่งหกเลยครับ หลวงพ่อแพรไตรมาสปีหนึ่งหก องค์ต่อไป ชินราชหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ ครับ เหรียญนี้สวยเลยครับ ครับ สวยเหรียญนี้สวยเลยครับ โอ้ ครับ สวยๆเลยเหรียญ องค์ต่อไป หลวงพ่อวัดบ้านแหลมแม่กอง สมุทรสงครามครับ เหรียญค่อนข้างสวยครับ คุณลุงท่าน เก็บไว้ดีมากเลยครับ องค์ต่อไปเหรียญ หลวงพ่อฤทธิ์ หลวงพ่อฤทธิ์ที่ไหนเอ่ย วัดอินทบุรพาออกกระสังบุรีรัมย์ครับ โอ้ บุรีรัมย์ครับ เหรียญบุรีรัมย์ครับ ครับ ชาวบุรีรัมย์ท่านใดสนใจทักมาได้ครับ สองร้อยบาทเท่านั้นครับ ทุกองค์ครับ องค์ต่อไป หลวงปู่แฮม อ่า นี่ผมก็ไม่รู้จักนะครับ ปะ พาโสครับ หลวงปู่แฮมเป็น กาบเชิงสุรินทร์ครับ ทางอีสานครับ รุ่นหนึ่งอายุ แปดสิบ ปีครับ วัดพัฒนาธรรมราม อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ สวยครับ หลวงพ่อฤทธิ์ครับ สวยเลยครับนี่ครับ ยัง ลุงลุงขึ้นเลยครับ องค์ต่อไป อันนี้ อันนี้พระอะไรเอ่ย เอาหลวงพ่อบ้านแหลมมาอีกองค์ละครับ หลวงพ่อบ้านแหลมสมุทรสงครามชาวแม่กลองท่านใดชมอยู่ นี่เลยครับ พระประจำจังหวัด สมุทรสงครามเลยครับ นี่ครับ วัดอ๋อหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญอัมพวาสมุทรสงครามว่าหลวงพ่อหยอดหลวงพ่อหยอดนี่ เคยได้ยินอยู่ครับ เกจิดังของเมืองแม่กลองครับ ต่อไปเป็นเครื่องรางครับ นี่เขาเรียกลูกอม แต่ผมไม่รู้ว่า หลวงพ่ออะไรหรือว่า ที่ไหนอะครับ ผมเครื่องรางนี่ผม ตรงๆว่าไม่เป็นเลยครับ ดูว่าเก่าอย่างเดียวครับ ดูเก่าอย่างเดียวครับนะครับ อมครับ องค์ต่อไปนี่ผมก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรครับ ท่านใดรู้จักทักมาได้ครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่าๆได้กรอบเสลดเลยครับ ครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะผมขยายให้ดู ครับ นะครับด้านหลังเป็นยันครับ ไม่รู้ว่าเนื้อลงรักหรือว่าเป็นเนื้อดำมาอย่างนี้นะครับ ได้มาในตลับผมก็ ดูไปพร้อมกับท่านเลยครับ นะครับท่านใด ชื่นชอบ แบบนี้ทักมาได้ครับ ผมไม่รู้ว่าอะไรจริงๆครับอันนี้ ครับสำหรับ อี พี ที่สิบสองนี้นะครับ ผมให้ดูภาพรวมครับ นี่ครับ สามสิบหกองค์องค์ละสองร้อยบาท ทุกองค์เลยครับสองร้อยบาทเหมือนเดิมทุกองค์ครับ ครับ ท่านใดสนใจทักทายมาได้นะครับ ตุ้มบ้านพระเครื่อง ครับ สแกน ไอ ดี ไลน์มาก็ได้ครับนี่ครับ ไอ ดี ไลน์ครับ ไอ ดี ไลน์ เอ ดี ยู แอล แปดเก้าแปดเก้า เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม ครับ ครับ ท่านใดชมชื่นชอบ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ครับ สำหรับ อี พี ที่สิบสอง นี้ผมขอกราบลาทุกท่าน ไป ด้วยภาพรวมของ พระ วันนี้นะครับ พระทั้งสามสิบ อ่า ยี่สิบแปดองค์ในวันนี้นะครับ ครับ ชื่นชอบชมแล้ว กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจผมหน่อยนะครับ มีข้อติชมอย่างไรเชิญได้เลยครับ สำหรับ อี พี นี้ผมกราบลาทุกท่าน ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ กราบสวัสดีทุกท่านครับ สุขภาพดีแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ